เรื่องของ Market Watch นะฮะผมขอสรุปตัว CPI นิดนึงนะของเมื่อวาน CPI เนี่ย ภาพรวมเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเป็น core ถ้าเป็น headline ก่อน headline เนี่ยคือ CPI ที่รวมทุกอย่างเลยนะรวมทุกอย่างเนี่ย ต้องบอกว่าลดลงไม่ว่าจะเป็น MOM หรือว่า YOY เหตุผลอย่างเดียวเลยคือ energy ฮะน้ำมันแก๊สโซลีนลดลงหมด ในเมื่อน้ำมันกับแก๊สโซลีนลดลงเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่ก็ลากทุกอย่างลงมานะสำหรับตัว headline นะฮะ แล้วก็ core CPI ซึ่งเป็นตัวที่เฟดติดตามนะย้ำเป็นตัวที่เฟดติดตาม ถ้าเราดู core CPI เนี่ย MOM เนี่ยมาต้องเรียกว่าอะไรดี MOM เนี่ยไม่ลดนะแล้วก็เด้งสวนขึ้นมาด้วยนะฮะเป็น 0.5 ก็ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเจโรมมอง MOM แล้วก็ MOM ของ Core Inflation ด้วยนะครับก็จาก 0.4 ขึ้นเป็น 0.5 นะขอบคุณคุณธานุกินะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยเข้าไปส่องตัว MOM ดูนะเพื่อนๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะก็ปรากฏว่าอันนี้คือรายงานเมื่อวานนะจริงๆผมพูดไปแล้วล่ะเมื่อวานนะฮะแต่ขออนุญาตสรุปอีกรอบสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ฟังไลฟ์เมื่อวานนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่สนใจ energy แล้วตัดออกไปแล้วทำไม core inflation ถึงเด้งนะฮะบรรทัดที่มันเด้งสูงสูงเลยเนี่ยก็คือ shelter นะที่เมื่อวานเราคุยกันแล้ว shelter เนี่ยก็คือบ้านนะฮะ shelter เนี่ยจาก 0.8 จาก 0.7 ขึ้นเป็น 0.8 เห็นไหมฮะ 0.7 ขึ้นเป็น 0.8 แล้วก็ transportation service เนี่ย 0.9 ขึ้นเป็น 1.1 แล้วก็แถวๆเนี่ย service less energy services เนี่ย 0.5 ขึ้นเป็น 0.6 หลายคนมองว่าหลายคนถามผมว่าอย่างนี้ พี่บิ๊ก ทำไมพี่บิ๊กถึงเรียกว่ามันขึ้นนะเพราะว่ามันก็แค่ 0.7 เป็น 0.8 มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะทีอันอื่นพี่บิ๊กบอกว่าเนี่ย 0.4 0.5 บอกพอๆกันนะฮะก็ต้องบอกงี้ฮะต้องบอกงี้ฮะ เพราะ weight ในการคำนวณใน CPI เนี่ยมันไม่เท่ากันนะเหมือนน้ำหนักอะน้ำหนักที่เราใส่ไม่เท่ากัน เช่น สมมุติเราไปเรียนหนังสือใช่ไหมตอนม.ปลายอะ weight ของวิชาคณิตศาสตร์มันก็จะเยอะกว่า weight วิชาพละ งั้นถ้าคุณได้เกรด4วิชาคณิตศาสตร์ มันก็จะฉุดเกรดคุณขึ้นกระจายเลย แต่ว่าถ้าคุณได้เกรด4วิชาพละ มันก็จะดึงขึ้นนะมันไม่เยอะนะฮะกำลังจะบอกว่าอี shelter เนี่ยมันคล้ายๆกับ วิชาคณิตศาสตร์ คือ weight มันสูงมากนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด weight มันประมาณ 70% เลยนะเรียกว่าเงินเฟ้อเนี่ยถ้า shelter กระตุกเนี่ยกระตุกกันทั้งยวง เพราะว่ามัน weight มันหนักไงตัวมันใหญ่มันมีพละกำลังฉันขึ้นแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็ดึงทุกอย่างขึ้นพอสมควรนะนั้น 0.7 ขึ้น 0.8 ถือว่าเยอะนะอี shelter เนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับถ้าเราเจาะไปดูตัว services transportation service ก็ขึ้นนะครับงั้น เราสังเกตเห็นภาคบริการทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีตัวลงเลย ภาคบริการยังน่าเป็นห่วงอยู่อย่างที่คุณเจรม พูดในสภาคองเกรสจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวที่น่าเป็นห่วงก็คือตัวของเงินเฟ้อที่เป็นตัว rental นะฮะถึงแม้ราคาบ้านจะลงแล้วแต่ว่าตัว rental หรือค่าเช่าบ้านจากการสำรวจล่าสุดอันนี้ผมอ้างอิงตอนที่แกไปพูดในคองเกรสนะ แกพูดว่าราคาบ้านตอนนี้มันยังไม่ลงสัญญาบ้าน ก่อนหน้าเนี่ยมันยังเป็นสัญญาแบบเพราะว่าเวลาเราเช่าบ้านเนี่ยเราทำแบบตลอดแบบ12ปีใช่ไหมก็ทำไปแบบไอ้12ปีคือ12เดือนนะทำอย่างน้อยก็ปีหนึ่งอะเวลาเช่าบ้านเราก็เช่าปีหนึ่งถูกป่ะเช่าที่เช่าทางเราเช่าปีหนึ่งนะฮะสัญญาเก่าเนี่ยมันยังคงเป็นราคาเก่าอยู่เพราะว่าราคาบ้านสูงค่าเช่าบ้านมันก็ต้องสูงตามแต่ทีนี้พอเวลาราคาบ้านตกเนี่ย มันต้องใช้เวลาสักพักนะกว่าค่าเช่ามันจะตกตาม ค่าเช่าเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักอีกสักพักหนึ่งอะนะฮะเดือน2เดือน3เดือนให้มัน price in ไปก่อนค่าเช่าถึงจะเริ่มปรับบ้านมันถูกแล้วค่าเช่าก็ต้องถูกตามอะไรแบบเนี้ยและคุณเซโรมก็พูดในคอนเกรสด้วยนะว่าเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าค่าเช่าสัญญาฉบับใหม่ๆเนี่ย มันถูกลงมันเริ่มปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องบ้านอันนี้บอกไว้ก่อนนะเขาก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องบ้าน ในความคิดของเขาสภาคองเกรสถึงแม้ว่าในนี้ตัวเลขจะบ่งชี้ว่าบ้านอย่างหนัก แต่แกบอกว่า มองสภาพแล้วสัญญาฉบับใหม่ๆเนี่ยมันปรับตัวลงแกก็เลยไม่เป็นห่วงงั้นระยะยาวๆไปกลางๆปีมันน่าจะปรับตัวลงทิศทางดีขึ้นในมุมของบ้าน แต่สิ่งที่แกเป็นห่วงก็ย้ำเหมือนเดิม services ซึ่งกินสัดส่วน 60% ของเงินเฟ้อ น่าเป็นห่วง อย่างนี้ดีกว่านะครับหวังว่าจะชอบข้อมูลแบบนี้นะงั้นสรุปก็คือ ยังไม่หายนะไอตัว service เนี่ย จะทำยังไงต่อก็ค่อยว่ากันนะฮะอันนี้ก็เงินเฟ้ออันนี้เขาก็รายงานกันนะว่าลดลงมาแล้วแต่ว่าก็ลดลงไม่เยอะนะตามคาดการณ์แหละนะตามคาดการณ์ก็ภาพก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบมากนะเราก็เห็นสภาพแล้วว่าจากจุดที่ประกาศ CPI สุดท้ายกราฟกลับมาที่เดิมนะก่อนประกาศก็แถวๆ24วันนี้ย่อยทุกอย่างข้อมูลหมดแล้วก็24นะสรุปก็คือบวกลบเท่ากันเหมือนที่เราเดาไว้เมื่อวานว่ามันไม่ได้มี อะไรมากมายนะฮะบวกกับลบเท่ากัน